ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับผมตั้มทีวีนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมนะครับ สถานที่หนึ่งนะครับ อยู่จังหวัด สุรินทร์นะผมอำเภอบัวเชดนะผม ตรงนี้เป็นเขื่อนอ่างเก็บน้ำบ้านจรัสนะผมนะครับ ใหญ่มากนะครับผม ข้างบนนู้นบนเขานะผมเป็น วัดเขาศาลานะครับผม ตรงที่อยู่ข้างหน้านั้นนะครับ ผมเป็นผานางคอยนะครับผม นี่นะครับ ก็วันนี้แวะมาเยี่ยมชมนะครับถ่ายบรรยากาศนะผมให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ตอนนี้ก็ เงียบสงัดนะผม ไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวเท่าไหร่นะ นี่นะผมบรรยากาศนะผม ป่าไม้ร่มรื่นครับ เย็นนะครับ ป่าไม้ร่มรื่นเย็นสบายนะผม นี่นะครับ เขื่อนจรัสนะผม ก็ท้ายเขื่อนนะครับ ก็จะมี น้ำตกไตรคีรีนะครับผม ก็จะมีน้ำตกถ้ำเสือนะครับ ครับ ก็รู้สึก สดชื่นนะครับ เย็นนะครับผม น้ำเยอะน้ำเย็นๆนะครับ นี่นะครับผม ครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ